หนีเสือปากจระเข้คำนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคะเพื่อนๆคะสวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อนๆคะการที่เรามาใช้ชีวิตในต่างแดน หญิงไทยในต่างแดนที่มาใช้ชีวิตเนาะทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีทุกคนที่ประสบความสำเร็จเสมอไปนะคะ นี่เป็น เคสหนึ่งเนาะที่แม่สมศรี อาจจะหยิบยื่นขึ้นมาพูดคุยในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีออกตัวก่อนว่าแม่สมศรีก็ไม่ได้ไปสนิทกับพี่คนนี้แต่ว่าเราเห็นเนาะ พี่คนนี้ก็มีแฟน ที่อังกฤษนะคะมีแฟนคนอังกฤษมีแฟนคนอังกฤษแต่ว่า ตอนที่แรก ตอนที่แกยังไม่มาอยู่ ที่อังกฤษแฟนพี่เขาดีทุกอย่างนะคะดีทุกอย่างส่งเงินให้ แก บอกก่อนนะคะว่าพี่ผู้หญิงเขามีลูกด้วยกันนะคะมีลูกกับคนอังกฤษแต่ว่า พี่ผู้หญิงคลอดลูกที่เมืองไทย ลูกก็โตอยู่ที่เมืองไทยได้สักประมาณ 4-5 ขวบนะคะก่อนที่จะ ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่อังกฤษเนาะ ผู้ชายก็ไปไปมามา ผู้ชายทำงานอยู่ที่อังกฤษไปไปมามาไปหาแฟนที่เมืองไทยแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบว่า24ชั่วโมง ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆคะแม่สมศรีใช้คำไม่ถูกคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเช่นฉันผัวเมียที่เห็นหน้ากันตลอด24ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆคะก็คือเวลาแฟนไปที่เมืองไทยก็จะไปเจอไป holiday อะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วนมากแฟนก็จะกลับมาที่อังกฤษเพราะว่าแฟนมีงานทำอยู่ที่นี่มีบ้าน มีรถอาศัยอยู่ที่นี่พอทำวีซ่าให้เมียนะคะ ทำวีซ่าให้เมียคนไทยมาอยู่ที่อังกฤษ ตอนที่แรกก็ดีหมดทุกอย่าง support เมียดีหมดทุกอย่างลูกก็ยังเล็กอยู่เนาะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะแต่พออยู่ไปอยู่มาสิ่งที่เป็นข้อแรกเลยที่จะทำให้ มีปัญหาการเงินเข้ามาก็คือผู้ชายนะคะเพื่อนๆค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือติดการพนันติดการพนันไม่ว่ายังมาทำร้ายผู้หญิง นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ผู้หญิงแกก็ทนเนาะแกก็ทนแล้วแกก็มาแต่งงานและมาจดทะเบียนกับผู้ชายคนนี้อยู่ที่อังกฤษนะคะมีลูกด้วยกันก็เอาลูกมาด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ลูกได้5 ขวบถึง6 ขวบแล้วเนาะ พอแฟนติดการพนันนะคะแฟนเวลาเสียการพนันกลับมาบ้าน ก็จะมาขู่เอาเงินพี่ผู้หญิงคนนี้ก็จะมาขู่เอาเงินมาทำร้ายพี่ผู้หญิงคนนี้ พี่ผู้หญิงคนนี้ก็ทนนะคะทนมาได้สักพัก แกก็ไม่ทนต่อไปนะคะแต่เรื่องที่มันระเบิดขึ้นมาก็คือ ผู้ชายอังกฤษคนนี้อยู่ดีๆก็ไล่เมียเขานะคะซึ่งเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายเมียถือทะเบียนสมรสและมีลูกด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะลูกยัง ประมาณ5ปีถึง6ปีนะคะไล่เมียออกจากบ้านในช่วงเวลา5ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยที่เมียก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เมียก็ไม่รู้กฎหมายไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือยังไง นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เคสแบบนี้มีบ่อยนะคะ แต่ <coughs> พี่คนนี้ก็คือโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แกตอนที่แกถูกไล่ออกจากบ้านตอนเที่ยงคืนใช่ไหมคะแกกับลูกแกก็มาเดินตามถนนแกก็นึกขึ้นได้ว่าแกจะไปหาเพื่อนของลูกแกนะคะไปบ้านของเพื่อน ของลูกสาวแกนะคะที่อยู่โรงเรียนเดียวกันจะไปขอยืมโทรศัพท์แม่ของเขา แกก็กระเตงกระเตงลูกไปแฟนใจดำมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะใจร้ายใจดำมากที่แบบว่า ไล่ผู้หญิงออกจากบ้านไม่พอยังไล่ลูกยังแบบว่าเฉดหัวอยู่เฉดหัวผู้หญิงไทยที่มีลูกด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะเฉดหัวออกจากบ้านโดยที่เขาแบบว่า ไม่ใยดีเลยนะคะใน ก็ไม่ใช่ว่าจะ เป็นช่วงเวลากลางวันอะไรคะนี่ตอนกลางคืนเลยนะและพี่ผู้หญิงคนนี้แกก็มืดแปดด้านก็ไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเนาะแกก็นึกขึ้นได้ ตอนที่แกออกจากบ้านมาแกออกบ้านมาออกมาแต่ตัวไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเงินไม่มีอะไรสักบาทแต่แกก็จำขึ้นได้ว่า แกน่ะจะไปโทรหาเพื่อนแต่ว่าจะโทรหาเพื่อนยังไงจำเบอร์เพื่อนไม่ได้ก็คือจะไปยืมโทรศัพท์ แม่ของเพื่อนลูกเนี่ยค่ะ ไปขอเข้า Facebook เขาจะโทรหาเพื่อน ที่อยู่ที่อังกฤษที่นี่ ไปขอใช้โทรศัพท์เขาเข้า Facebook แล้วก็ โทรทาง Facebook มาหาเพื่อน เพื่อนก็ใจดีนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนคนนี้ใจดีมากเลยก็คือออกไปรับพี่ผู้หญิงคนนี้ที่ตะเกงลูกออกมาเนี่ยค่ะออกไปรับ แล้วก็ให้มาอยู่บ้านของตัวเองนะคะ 2-3 อาทิตย์เนาะให้มาอยู่บ้านเรื่องก็ถึงโรงถึงศาลถึงตำรวจกันตำรวจก็มา เคลียร์ทุกอย่างให้นะคะแต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆมีหลายเรื่องราวมากนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ การที่เรามาอยู่เมืองนอกก็คือ แฟนน่ะ ตอนที่เขาอยู่เมืองไทย ตอนที่พี่ผู้หญิงคนนี้อยู่เมืองไทย แฟนก็ไปหาก็ดีนะคะ แต่พอเอาแฟนผู้หญิงมาอยู่เมืองนอกด้วย ก็ไม่รู้ว่าทำไมแฟนเขาถึงไปติดการพนันไปติดเหล้าแล้วก็แบบเวลาเสียการพนันมากลับบ้านมาก็จะมาลงแต่กับแฟนเขามาลงแต่กับพี่คนไทยคนนี้ก็บอกว่าเป็นเพราะ you เป็นเพราะ you เป็นเพราะ you ฉันถึงต้องเสีย ฉันถึงต้องไม่ได้อะไรงวดนี้อะไรก็จะมาลงแต่กับพี่ผู้หญิงคนนี้ เห็นแล้วก็สงสารเพราะว่าลูกยังเล็กเนาะเรื่องก็ถึงลงถึงศาลถึงตำรวจกันพี่ผู้หญิงคนนี้ แกก็ได้ทางรัฐบาลได้ทางตำรวจ เขาเข้ามาให้ความช่วยเหลือมาจัดหาบ้านให้นะคะแม่สมศรีไม่รู้ว่าเรื่องขั้นต่อไปแกจะถึงขั้นว่าจะยื่นเรื่องทำเรื่องหย่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่กล้าเข้าไปถามเนาะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังว่า มีผู้หญิงทางเอเชียหลายท่านหลายคนมากที่คิดว่าการมาอยู่เมืองนอกจะมีชีวิตที่สวยหรูแต่ไม่เสมอไปเนาะต่างคนต่างเคสต่างวาระต่างกรรมต่างอะไรก็ว่ากันไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ไม่ว่าเราจะเจอปัญหายังไง แม่สมศรีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็จะขอติดตามเคสนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้แกมีชีวิตอะไรยังไงบ้างได้บ้านรัฐบาลหรือยังอะไรยังไง เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขอติดตาม และมาเล่าสู่กันฟังติดตามตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ มีหลายเคสหลายเรื่องหลายราวเนาะไม่ว่าอยู่เมืองไทยก็ดีอยู่เมืองนอกก็ดี แต่ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นถ้าเราอยู่ แม่สมศรีก็พูดยากเนาะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็ถ่ายทอดออกไป ในส่วนที่แม่สมศรีรู้อาจจะไม่ได้เรียงคำพูด ให้มันสวยหรูก็คือพูดถ่ายทอดออกไปในส่วนที่เรารู้นะคะ ถ้าใช้คำอะไรไม่ถูกผิดต้องประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ